เดี๋ยวเรา จะไปเดินดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ หลังจากที่หิมะตกมาแล้ว ผมก็จะมี ถุงมือนะครับ ถุงมืออันนี้หนาหน่อย อันนี้เป็นบาง อันนี้เป็นผ้า อันนี้เป็นหนาหน่อยนะครับ ถุงมือเสื้อกันหนาวครับ รองเท้ากันหิมะ นะครับ แล้วก็กางเกงยีนข้างในก็จะเป็นกางเกงเลกกิ้งนะครับ คือเป็นกางเกงแนบเนื้อ เป็นกางเกงแนบเนื้อครับในตัวหนึ่ง เสื้อก็จะมี3ตัวนะข้างในนะครับ เราจะไปดูกัน ไปครับว่ามันมีอะไรบ้าง นี่คือบรรยากาศบ้านแต่ละหลังนะครับ อันนี้ทางขึ้นบ้านเขา ทางขึ้นบ้านก็จะหายไป ทางเดินก็จะมีแค่ถนนเท่านั้นนะครับที่เดินได้ อื่นเขาก็จะแบบทำเฉพาะหน้าบ้านเขาเห็นไหมทางขึ้นบ้านนั้นนะครับ ทางอื่นเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้กับหิมะอันนี้กองสูงมากครับ อันนี้ สูงเท่าเอวผมนะครับในกองนี้ อันนี้ยิ่งบ้านในหมดสิทธิ์เลยนี่เนินสูงขึ้นไปนี่ หมดสิทธิ์ทำไมเลยหลังคาบ้านแต่ละหลังก็จะมีแต่หิมะเต็มหลังคาเลยนะครับ อันนี้ยังดีหน่อยคือมันละลายเร็วถ้าละลายช้าก็ต้องหาทางขึ้นไปขุด โอ้ย ดูบ้านหลังนี้ครับดูบ้านนี้ไม่มีคนอยู่ ดูหิมะท่วมจากพื้นไปถึงบ้านเลยครับ ดู ถ้าเกิดไปอยู่บนนู้นนะเอา เครื่องเล่นมาเล่นได้เลยนะครับให้มันไหลลงมาได้เลย ดูความหนา อันนี้ก็เป็นไม้แต่ละหลัง ต้นไม้ของบ้านแต่ละหลังก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ เป็นชั้นๆอย่างนี้เลย ดูครับหิมะเกาะอย่างนี้เลย ใบไม้หิมะเกาะหนาเลย เป็นน้ำแข็งครับดีไปดู หยิบไปออกมันติดเป็นอย่างนี้เลย นี่เป็นก้อนน้ำแข็งอย่างนี้เลยครับ กดไม่ลง มันแข็งมากมันแข็งแล้วครับวันเดียวก็แข็งแล้วเนี่ย มีแต่บ้านหลังใหญ่ทั้งนั้นเลย แต่งบ้านซะสวยเลย อันนี้เป็นพื้นหญ้าครับสนามหญ้าหมดเลยนะครับแต่ดูมองไม่เห็นเลย มีบ้านเขาจะเข้ายังไงเนี่ย คือเขาไม่อยู่บ้านเลยนะครับ เป็นบ้านเขาเลย บ้านแต่ละหลัง สังเกตไหมครับบ้านหลังแต่ละหลังจะไม่มีรั้วนะครับ นี่คือถนนแล้วคือไล่ขึ้นไปเป็นตัวบ้านเลย บ้านเขาจะไม่มีรั้ว ทุกหลังเลยครับ รถคันนี้คงไม่ได้วิ่งครับเนี่ย นี่ถนนก็ท่วมเลยอันนี้จอดข้างทางก็คือปล่อยไว้อย่างเงี้ย ดูครับแต่ละหลัง ไล่มาเลย หลังนู้น บ้านแต่หลังหลังก็ใหญ่งั้นนะครับ ดูเลยจากพื้นนี่ไปถึงพื้นบ้านเขานี่คือเขตบ้านเขานะครับ ขึ้นไปนี้หมดสิทธิ์เดินแล้ว แสดงว่า 3-4 หลังเนี้ย เขามาแต่งบ้านไว้แต่เขาไม่อยู่ คงจะแบบช่วงนี้คงไม่อยากอยู่ที่นี่ อากาศหนาว คงจะไปอยู่แถวนู่นน่ะแคลิฟอร์เนียแถว ฟลอริดาอะไรครับไมอามี่อากาศดีๆครับ พวกนี้ก็เป็น บ้านคนมีกระตังดูก็รู้ครับ แต่ยิ่งช่วงนี้ โควิดด้วยเขาคงมาอยู่บ้านพักต่างอากาศของเขาครับ ไปดู นี่บ้านแต่หลังนะครับ ดูพื้นบ้านนะนี่คือที่บ้านเขานะครับเนี่ยขาวหมดเลยเนี่ย ไม่มีคนอยู่เลย ตามถนนก็หิมะก็จะสกปรกนะครับ เพราะว่า มันเป็นนั่นแล้วอะ มันเป็นเขาสาดมามันเป็นเกลือเป็นอะไรเนี่ยมันจะสกปรกแต่ถ้าเกิดตรงเนี้ยจะขาวสะอาดมากเลย ดูครับแต่ละบ้านไม่มีคนอยู่อะแต่มีไฟเปิดไว้นะ ก็เป็นไฟแบบไฟทางไฟอะไรอากาศ นี่ ต้นไม้นี่ยังมีดอกอยู่มีลูกเลยนะครับเนี่ย ยังแดงอยู่เนี่ย ปกคลุมด้วย หิมะหมดแล้วและบ้านที่เนี่ยส่วนมากคนอยู่จะเป็นคนแก่ๆอยู่นะครับเขา จะจ้างคน ทำอันนี้มากกว่า ทำความสะอาดทำอะไรอะครับ เขาเลยไม่มีเวลามันอย่างเงี้ยอย่างมาทำตักหิมะอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆตักหิมะนี่ ผมบอกเลยนะครับตักหิมะเนี่ยเห็นว่านุ่มๆอย่างเงี้ย เหนื่อยมาก เราใส่ชุดอย่างเงี้ยชุดกันหนาวแต่ว่าตอนเราตักหิมะในตัวเราจะร้อนมาก ทั้งร้อนร้อนและทั้งเหนื่อย ครับ เดินไปเรื่อยครับดู เห็นไหม บ้านแต่หลังนี่จะเป็นอย่างนี้หมดเลย หิมะหนามากไม่สามารถทำได้เพราะว่า เนื่องจากว่าที่เขาเยอะ เนื้อที่เขาเยอะแล้วเขาไม่รู้จะตักหิมะไว้ไหนครับถึงถ้าเกิดเขาทำก็ทำได้แค่ทางเดินอย่างเงี้ยครับ จริงๆก็ต้องโรยเกลือนะครับถ้าไม่โรยเกลือมันจะเป็นขาวๆถ้าโรยเกลือมันจะเป็นอย่างนี้ สีนี้แต่เนื่องจากว่าเนื้อที่เขาเยอะเขาไม่รู้จะเอาหิมะทั้งหมดอะไปไว้ไหน บางที่ไว้ตักกองภูเขาไว้เลยครับกองไว้ แต่นี่มันกองไม่ได้ เนี่ยบ้านตาหลังก็จะอย่างเงี้ย เหมือนบ้านตุ๊กตานะครับสวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ย เห็นไหมเขาจะทำแค่เฉพาะทางรถวิ่งเขาเท่านั้นเองครับเนี่ยนี่บ้านเขานะครับบ้านหลังใหญ่สีเหลืองเนี่ยทางรถวิ่งแต่ไอ้หน้าบ้านจริงๆแล้วสวนเลยเนี่ยเขาไม่สามารถทำอะไรได้มาเลยเพราะว่ามันเยอะมาก คือบ้านหลังเนี้ย ดูพื้นที่บ้านเขาดิ นี่รั้วนะครับรั้วบ้านเขาจะเล็กมากนี่รั้วบ้านเขา ไอ้เขียวสิ่งเขียวนี่คือไฟคริสต์มาสนะครับ บ้านเขามีต้นคริสต์มาสด้วย โอ้โหสูงมากอะ สูงมากเลย นี่คือตัวบ้านเขาและคือนี่บริเวณบ้านเขานะครับ เป็นขาวหมดเลยอันนี้เป็นรั้วบ้านอันนี้บ้านขาวหมดเลย เขาต้อง ทำทางไว้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดอย่างที่บอกครับถ้าใครเดินแล้วลื่นล้มบริเวณนี้ บ้านหลังเนี้ย ต้องรับผิดชอบนะครับ ถ้าเขาแขนหักขาหักนี่ คืออย่างเคยมีเคส เคสหนึ่งนะครับแค่เดินไปแขนหักนิดเดียวครับแขนหัก ก็เหมือนกับร้าวหรือหักประมาณนี้ครับ ก็จะได้เงินชดเชยประมาณเกือบ 20,000 เหรียญนะครับก็ประมาณเกือบ 600,000 บาทนะครับแค่แขนนั้นนิดเดียวนะครับ แล้วดูบ้านเขานี่เนื้อที่มากเลย โอ้เนื้อที่เขาสวยมากเลยครับดูนะครับ จากนู่นนะครับจากต้นสนเลยต้นสนไปอีกนะครับ นี่คือตัวบ้านเขา และนี่คือหลังบ้านเขายาวมาเลยนี่รั้วบ้านเขานี่ รั้วก็เตี้ยๆนะครับแค่นี้เองไม่ถึงเอวผม บ้านหลังนี้ใหญ่มาก สวยมากต้นไม้เต็มไปหมดเลย ผมก็เลยต้องทำความสะอาดไว้นะครับนี่เห็นไหมฮะ นี่คือรั้วบ้านเขา นี่ก็เป็นอีกหลังหนึ่ง ดูต้นไม้นี่ มีแต่น้ำแข็งนั่นเลย แข็งเป๊กเลย แข็งครับ ที่ทำงานตรงนี้ก็เป็นที่ทำงานของอดัมควินซี่เก่าครับ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ให้คนเข้ามา ดูได้แต่ช่วงนี้ดูไม่ได้ครับเป็นโควิดแล้วก็อีกอย่างดูบรรยากาศ หิมะตกหมดเลย อยู่ข้างในนี้เดินไปนู่นเลย ช่วงนี้คือถ้าตกอย่างเงี้ยไม่ค่อยมีคนทำความสะอาดหรอกครับก็จะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ไปเพราะว่า ปัญหามันคือไม่รู้จะเอามันไว้ไหนหิมะนะครับเพราะก็ตักไปก็จะตักไว้ตรงไหนต้องคือมีทางเดียวคือตักกองไว้เป็นที่ที่กองเป็นภูเขาไว้เลยครับ อันนี้ฮะดูตามต้นไม้กิ่งไม้นะครับ อันนี้ฮะ น้ำแข็งจะก่อตามกิ่งไม้หมดเลย ตรงนี้มันจะเป็นก้อนใสๆนี่นะครับ นี่ตามกิ่งไม้หมดเลย หิมะจะตกนี่ด้วย ดูต้นไม้ใหญ่นะครับ สูงมาก สูงอย่างนี้ ความจริงมันหนาวแต่ก็มีความสวยนะครับ สวยมาก แต่คือ มันหนาว นะ สังเกตนะครับบางที่นะครับถ้าเกิดติดถนนอันนี้คือถังดับไอท่อน้ำดับเพลิงนะครับที่อยู่ตามถนน ดูดีก็จะมีแท่งด้วยนะครับ แท่งอย่างเงี้ย แท่งยาวขึ้นมานี่เลยครับแท่งยาวขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหม แท่งยาวๆอย่างนี้เลย นี่คือตัวท่อน้ำนะครับที่มีแท่งติดอยู่ ครับยาวขึ้นไปเลย จะมีสีแดงสีเหลืองสีแดงนี้อันนี้คือที่เขาทำอย่างนี้เพื่อ <laughs> ผมคิดว่านะครับ เดี๋ยวดูนะครับหิมะมันสูงขนาดนี้คือหิมะมันท่วมแท่งนี้เลยนะครับ มันท่วมแท่งอันนี้เลยเพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นว่าไอ้ถังน้ำ ดับเพลิงมันอยู่ไหนท่อน้ำเขาเลยมีไอ้นี่ขึ้นมาเป็นเสาขึ้นมาถ้าท่วมถึงขนาดนี้ถ้าท่วมไปมันยังเห็นเสาอยู่เขาสามารถรู้ตำแหน่งได้ว่ามันอยู่ตรงไหนก็ต้องขุดมาเป็นทาง อันนี้ครับ อันนี้ เป็นตู้จดหมายครับจะเป็นสีนี้สีเขียว ครับ ตู้จดหมายแต่ถ้าเกิดบางที่อ่ะ สีฟ้าครับสีฟ้าบางที่ก็จะมีอย่างหนึ่งต้นสีฟ้าเหมือนกัน ไอ้ขยะเมื่อกี้ครับไอ้ตู้ไปรษณีย์เมื่อกี้มันสีฟ้านะครับ แต่บางที่ก็มีเหมือนกันที่เป็นสีฟ้าแต่เป็นถังขยะเหมือนกันเลย บางคนไม่รู้อ่ะคนแก่เอาจดหมายไปทิ้งในถังขยะแทน เคยเห็นมาแล้วครับ อันนี้ นี่คือบ้าน เลขที่เขาจะเรียงกันนะครับ สังเกตง่ายมันจะไม่ต่างกันอย่างบ้านเลขที่เนี้ย บ้านเลขที่10นะครับ10 President เนี่ยในห้องในเนี้ยมันจะแสดงว่าหลังเนี้ย มันจะบ้านเลขที่10แล้วมาดูอีกหลังนึงครับอันนี้บ้านเลขที่14นะครับแสดงว่าจาก10ถึง14เนี่ยก็คือมี12 13อยู่ด้วย เนี่ย หลังที่เลขที่14บ้านต่อไปก็จะเป็นเลขที่15ครับทุกบ้านจะไล่เรียงกันอย่างนี้หมดเลย15 16 17นะครับบางทีก็จะเป็นฝั่งนี้เลขคี่ ฝั่งนี้เลขคู่นะครับ สะดวกกับการหามาก โอ้ยเดินไปก็หนาวมือไปคิดแล้วกันนะครับ อย่างที่บอกว่าคือทั้งเมืองเนี่ยเหมือนทั้งเมืองเนี่ยมีน้ำแข็งอยู่กับพื้นหมดเหมือนคนเดินอยู่น้ำแข็งอ่ะคือทั้งหมดเป็นน้ำแข็งหมดยกเว้นทางเดินทางเท้า แล้วขอบขอบ ก็เป็นน้ำแข็งก็คือน้ำแข็งจากทางเดินเนี่ยเขาโปะขึ้นไปบนทางเท้าด้วย ทั้งหมดก็เป็นน้ำแข็งหมดเลยเพราะฉะนั้นเหมือนกับคุณ ไปอยู่ในที่ที่มีน้ำแข็งหมดเลยครับ มันจะหนาวเย็นขนาดไหน อันนี้เป็นทางเดินเขาขุดไว้ เนี่ยเวลาเดินก็ต้องเดินตามรอยนะฮะ มันสูงมากผมจะจมให้ดู ดูผมลงไปนะ นี่ รองเท้าผมสูงขนาด อย่างเงี้ยนะยังลงกางเกงยีนยังสูงจมขนาดนี้เลย ลึกมาก อันนี้เป็นทางเดินที่เขาขุดไว้ อันนี้คือดอกมันนะครับมันเตรียมจะออกดอกนะครับเตรียมไว้สำหรับอากาศ เย็นอากาศที่อุ่นขึ้นนะครับรออีกหลายเดือนใน 2-3 เดือนนะ มันก็เตรียมรอไว้แล้ว สังเกตไหมครับอันนี้ที่มันเป็นรอยเรียบๆขนาดนี้ นี่ครับ อันนี้เขาไม่ใช่ใช้มือตักนะครับอันนี้เขาใช้รถขูดนะครับ มันถึงได้เป็นอย่างนี้เรียบๆอย่างนี้ บางบ้านเขาก็จะซื้อรถ ขูดหิมะไว้ส่วนตัวเลยนะครับ อันนี้คือต้นไม้ที่เป็นซุ้มๆนะครับ อยู่ข้างบนก็จะเป็นนี่เลยซุ้มต้นไม้ ก็เป็นหิมะหมดเลย บ้านทุกบ้าน ดูซุ้มต้นไม้เขาจะเป็นอย่างนี้เลย หิมะหมด ความหนาของมันนะครับดูมือผมนี่ กับความหนามันนี่ มันหนาขนาดนี้เลยนะครับ ดอกไม้ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ดูดิ น้ำแข็งก็จะหุ้มดอกไม้หมดเลย เห็นไหมครับ ดูเขาขับนะครับเห็นแค่นี้ เห็นแค่หน้าเขาอย่างเดียวเอง นะอันนี้ นี่สวยนะครับ บ้านแต่ละหลังก็สวยมากเลยเหมือนบ้านในการ์ตูนนะครับ ในนิยายเลยนะ นี่จากคริสต์มาสแล้วเขาจะประดับอะไรกันหมดเลยประดับไฟประดับอะไรแต่ว่าตอนนี้มันท่วมหมดแล้วนี่มันจะขาวนะครับ นี่ถ้าเป็นเหลืองๆอย่างเงี้ย อันนี้หมายถึงว่ามีคนจูงหมามาแล้วหมามันฉี่ครับนี่รอยฉี่หมานะครับ มันเป็นสีเหลืองอย่างนี้เลย หนาไม่หนาดูครับดูรถนี่ หมดสิทธิ์เลย เราก็ต้องขุดหมดนะครับขุดหมดเลยประตูนี่ก็เปิดไม่ได้แล้วเนี่ย ถ้าเกิดไม่ขุดก็เปิดไม่ได้แล้ว หมู่บ้านนี้สวยมาก มันที่เขาเปิดไฟแล้วครับแต่ไม่มีคนอยู่ ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้นี้ด้วยครับ ใกล้ปีใหม่และใกล้คริสต์มาสแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะหยุดยาวกัน และยิ่ง snow ตกอย่างนี้นะเชื่อเลยว่า ทุกคนจะต้องไปที่ ภูเขากันหมดเลยครับ เพื่อไปเล่นสกี เล่นสโนว์บอร์ด เล่นกิจกรรมทุกอย่างที่เกี่ยวกับหิมะครับ เต็มหมดเลยไม่ว่านั่ง อะไรนั่งที่มันกระทะไป ไหลลงมาสกีสโนว์บอร์ด ช่วงนี้กิจการจะดีมาก เพราะ snow มันตกหนาเดี๋ยวก็จะมีเทศกาลกันแล้ว ก็จะไปเที่ยวกันเรียบร้อยเนี่ย ตอนนี้แต่ละคนก็เตรียมอุปกรณ์สโนว์บอร์ดเตรียมอะไรเรียบร้อย รอนัดกันไปเที่ยวได้แล้ว ส่วนมากไปเขาก็จะไปค้างกันนะครับ ไปค้าง2 วันมั่ง3 วันมั่งก็มีแคมปิ้งมีอะไรกินกันหมดครับ เดี๋ยวผมก็จะเข้าบ้านแล้ว คลิปนี้ผมก็ พาเดินแค่นี้ก่อนนะครับ จริงๆอะที่สวยเยอะแยะแต่ผมขอพาเดินแค่รอบบ้านนี้ก่อน เพราะมันหนาวแล้วก็อยากเก็บบรรยากาศรอบๆบ้านให้ดูว่า แต่ละบ้านมันเป็นยังไงครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับ ให้ดูบรรยากาศไปนะครับ ขอบคุณมากครับแล้วเจอกันนะครับ บายครับ